今度は私た
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้อยู่เกม SD Gundam G Generation Eternal ครับ วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำทีม Expert สี่ ว่า MaDeS ใช้ unit อะไรบ้างในการเล่นนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด MaDeS ขออนุญาตให้เครดิตรายการเดินของชาวต่างชาตินะครับ MaDeS ก็จะแปะไว้ใต้ description ที่ MaDeS ได้ไปดูเขามาแล้วก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น โดยอิงจากลายของเขาด้วย แล้วก็ปรับเปลี่ยน unit ที่เราต้องใช้อะไรต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDeS ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะ หากเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหา Emulator เล่นเกม Android บน พี ซี MaDeS ขอแนะนำ LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะครับ ซึ่ง MaDeS เนี่ยก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วสำหรับ LD Player ตอนนี้ก็มีเกม SD Gundam G Generation ที่ MaDeS ได้เล่นอยู่นะครับ ก็เล่นบน LD แล้วเยี่ยมเลย ถามว่าเกมอื่นมีไหมก็มีนะครับ เกมอื่นก็จะมีพวก Ragnarok ก็มี Summoner War นะครับ Sky Arena เนี่ยก็มีเหมือนกัน อาร์ โอ วี นะครับ Fate ก็มีเช่นกัน แล้วก็มีของ Seven Knights ถือว่าเยี่ยมเลยก็มี eFootball ด้วยนะครับ อีกมากมาย ซึ่งเป็น Emulator ที่ MaDeS ใช้แล้วก็อยากแนะนำบอกต่อครับ ผมบอกเลยว่าเร็วขึ้น แล้วก็ลื่นขึ้นใช้ได้เยี่ยมนะครับ ตอบสนองเร็วขึ้น frame rate สูงขึ้น เล่นเกมได้อย่างราบรื่น LD Player ครับผม เรามาอยู่ที่หน้า Expert สี่ นะครับ มาเดี๋ยวก็จะแชร์ทีมที่ได้เล่นไป ก็จะมีในส่วนของ Perfect Strike ครับ มีบาบาทอส Freedom เอส อาร์ นะทำเวลร้อย จริงๆบาบาเดก็ใช้มาตลอดนะ มีซาคุสองครับ แล้วก็ Gundam X Divider จริงๆ ตรงซาคุสองนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น Exia ได้ หรือจะเป็นตัว damage ตัวอื่นก็ได้เช่นกัน Striker Custom อี ซี เอ็กซ์ Zeta ได้หมดเลยครับ แต่ว่าที่ผมใส่ที่เป็นซาคุสองมาเพราะว่าอวยครับ อยากใส่ รวมถึง Freedom เอส อาร์ ใส่มาก็อวยครับ จริงๆ มันสามารถใส่ Aerial Rebuild ได้ ใส่เอ่อ Dragoon Strike อย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ได้เช่นกัน คือผมอวยสองตัวนี้ก็เอามาใส่นะ มันเท่ จริงๆ damage มันพอครับ มันเท่เฉยอ่ะ ยานนะครับก็จะใส่เป็น Alternative ได้เลยอืมต้องบอกเลยว่าซาคุสองแรงมากนะครับ แรงมาก แต่ถ้าใครมีตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเยอะขนาดนั้นครับผม เรามีในส่วนของ Perfect Strike เราจะเอามาแปะ beam ให้ Strike Freedom ในช่วงท้ายอ่ะคนขับก็จะเป็นฟูจินะครับปบาทอสครับผมคนขับก็ใส่เป็นคนขับ Red Flame นะเพราะเราจะเอาคนขับปบาทอสไปใส่ทีมที่ สอง แล้วส่วนไอตัวที่เป็น Freedom นะ ไม่ใช่ Strike Freedom นะ Freedom เอส อาร์ นะครับก็จะใส่คนขับเป็นตัวช่วยช่วย support ช่วยโจมตีนะครับใส่ตัว support ดีกว่าจะได้ช่วยโจมตีได้ด้วยสักหนึ่งครั้งก็ยังดี แล้วก็ Gundam X Divider ครับคนขับก็เป็นตัวแท้งอะไรก็ได้ที่มันมีลด damage นะครับได้เลย ทีมที่ สอง ครับที่MaDeS เล่นก็จะเป็นไฟ Freedom ครับ Freedom ยู อาร์ ก็มีในส่วนของ Aerial Red Flame แล้วก็ Gundam Wing ครับเดี๋ยวMaDeS ขออนุญาตอธิบายแต่ละตัวก่อนMaDeS ต้องบอกเลยว่าเอ่อ Strike Freedom เนี่ยอืมสองดาวสามดาวมีผลครับเดี๋ยวจะเรื่องของยานด้วยเพราะว่า damage มันอาจจะแบบเอ่อมันอาจจะมีขาดบ้างนะครับอาจจะต้องแก้หน้างานบางทีด้วยอ่ะMaDeS ใส่ของอะไรบ้างนะก็จะใส่เป็นเพิ่ม เอ ที เค ใส่เพิ่ม เอ ที เค มานะ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็จะมีของ Freedom เนี่ยเรามาแปะ debuff แล้วก็มาช่วยยิง Aerial มาแปะ debuff ลดก่อครับช่วยยิง Red Flame มารับ damage นะครับต้องใช้ตัว สอง โล่ ถ้าคุณไม่มีบาวาทอสคุณสามารถใส่ Narrative ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีตัวแท้งสองโล่เลย คุณต้องถอด Gundam Wing ออก Wing Zero ออกแล้วใส่แท้งมาอีกหนึ่งตัว เป็นตัวอะไรก็ได้ มารับ damage ช่วยโอเคไหม แต่ก็ต้องมาดูว่า damage คุณจะพอไหมระหว่างทางนะครับที่ผมใส่อามูโร่เพราะว่ามันจะได้ช่วยยิง สองที ถ้าคุณมีตัวอื่นก็ใส่ตัวอื่นได้ ใส่ตัว เอส เอส อาร์ ก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะผมให้ดูสกิลเลเวล skill ก่อนไซ Freedom ผมเลเวลสามนะครับที่ตัวที่เป็น skill นี่แต่ถ้าใครอัพเลเวลห้าได้อัพเลยนะครับ ดี พี เอส จะได้พอเลเวลห้าได้เลยแต่ว่าผมเอ่อไม่มีของ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ส่วน Aerial เนี่ยผมก็อัพที่เลเวลสามเหมือนกันครับผมเลเวลสามแต่ใครก็จริงๆเลเวลสามก็เพียงพอครับเลเวลห้าเอากลับไปอัพตัว damage ดีกว่า รวมถึง Freedom เนี่ยผมก็อัพเป็นเลเวลสามเหมือนกันเห็นไหม Freedom ผมก็ใส่ไม่ได้ใส่ modification ด้วยเรื่องเราก็ใส่ใส่ให้เขาหน่อยอะว่าเราใส่เป็นเพิ่ม energy ไป อืม ในส่วนของ Wing Zero ผมแนะนำว่า skill สุดท้ายต้องเต็ม ห้า ต่อให้เราจะมีตัวแปะ beam อย่างเช่น Freedom แล้วก็จริงเราเอามาช่วยทำ damage ครับ จริงๆ เราก็เล่นตัวอื่นก็ได้เช่นกัน Red Flame ก็ไม่มีอะไรครับ ต้องถึกต้องถึกเลย แล้วก็ต้องถึกอะยืนได้ การมียานมันมีผลนะครับ มียานลักสกายเนี่ยมีผล แต่ถ้าคุณไม่มีอ่ะผมก็แนะนำว่าใช้เป็นยานทีฟ้าได้อ่าทีฟ้าที่เป็นยานแบบฟรีเดนก็เล่นศูนย์ดาวหนึ่งดาวก็เล่นได้แต่ว่า Strike Freedom เนี่ยผมลองนะสองดาวสามดาวอ่ะผ่าน แต่ว่าผมไม่มีศูนย์ดาวกับหนึ่งดาว ผมก็เลยแบบไม่ได้ test ตรงนั้น คือถ้าใครเล่นคลิปผมแล้วเล่นศูนย์ดาวหนึ่งดาวช่วยแบบคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเฮ้ยคุณผ่านนะ หรือคุณไม่ผ่านนะครับเออถือว่าช่วยๆกัน ตรงนี้ก็เล่นตามนี้ได้เลยถ้าใครอยากเล่นแบบผมนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เลยซาคูเป็นตัวอื่นได้หมด แต่ว่าผมเอามาใส่เพราะว่าความเท่ <laughs> เท่ล้วนๆนะ ส่วนในเรื่องของ modification modification ของตัว Freedom นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเพิ่ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะใส่ได้ ในส่วนของซาคูสองนะครับผมก็ใส่ สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนี่ที่เหลือก็ไม่ได้อะไรตัวแท้งเราก็ใส่แบบใส่โล่ใส่อะไรครับจะได้ถึกใส่โล่มา skill เวลสามซาคูสองผม skill เวลสามนะ skill EX ส่วนอันนี้ skill เต็มเวลห้าเลย skill สุดท้ายนะผมแนะนำว่า skill สุดท้ายต้องเวลห้านะ skill นี้ full burst mode นะครับเพราะว่า Weapon Power มันค่อนข้างที่จะแรงต้อง หกพันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะทีมก็จะประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเป็นยังไง จริงๆอ่ะผมมีทีมที่ผมคิดเองแหละแต่ว่าทีมที่ผมคิดเองมันแบบมันอาจจะใช้งบเยอะเกินไป งบเยอะกว่าทีมนี้ด้วยซ้ำนะครับรายการเล่นของผมอ่ะคือมันเล่นง่ายอ่ะรายที่ผมเล่นแบบเล่นง่ายสำหรับคนมีตัวนะคือแบบดาวเยอะๆผมก็เลยเอ้ยลองไปไปหาข้อมูลหาทีมดูอ่ะมาเจอทีมนี้ก็ยังมันยังพอโอเคไงถ้าทีมผมนี่คือเซต้าสามดาวเอ่อสไตล์ฟรีดอมสามดาวผมว่าก็ไม่มีใครตามผมได้นะครับก็เลยแบบไม่ควรเอามาแบบแนะนำดีกว่า มาถึงจุดแรกครับผมสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องเคลียร์เกาะในตัวของโดมนะครับโดมข้างหลังนี้ก่อนแต่โดมร่างนี้มันเท่ป่าวะเหมือนไม่ค่อยเท่เลยเนาะติดร่างแบบไอตัวภาค Seed ไปแล้วอะที่เป็น Seed Destiny อะมาถึงครับกด buff Frost Guard ครับผมเดี๋ยวเราจะมารับ damage ด้วยเดี๋ยวเราก็จะมาเคลียร์เกาะนะตีตัวสุดท้ายนะครับตีโดมตัวนี้อ่าตีไปได้เลยปึ้งอ่ะเคลียร์ได้แล้วหนึ่งโล่อืม เราทำอะไรต่อได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์โล่ต่อครับอ่ะเอาวิงนะเดินเข้ามาครับผมตีตัวนี้เราก็จะเคลียร์โล่เหมือนกัน หลักการง่ายๆครับ turn แรกนะทีมขวาเราต้องฆ่า จี พี ศูนย์สอง กาโต้ให้ได้เร็วที่สุดยิ่ง turn แรกคุณฆ่าได้ก็จะสบายขึ้นครับ ไอเลือกกด buff Attack Burst ครับผมเดินเข้ามาตรงนี้นะให้ระยะอยู่เดียวกันครับเนี่ยอยู่กับตรงแบบ red flame อ่ะแล้วคุณก็ยิงยิงตัวข้างบนนะยิงตัวข้างบนโอเคไหมเพราะว่าตัวข้างล่างเราเคลียร์เกาะแล้วเราจะเล็งตัวข้างบนก่อนครับผมจังหวะนี้เราสามารถใช้ skill ช่วยได้เลยอ่ะ ก็คือในส่วนของ Wing Zero ช่วยกันยิงแปะ debuff ไปก่อนนะครับเพราะว่าการแปะ beam เนี่ยก็มีผล ทำให้ Strike Freedom ของเรายิงแรงขึ้นเพราะ Strike Freedom ของเราเป็น skill beam ที่เป็น อี เอ็กซ์ อันนี้เราหลบได้ก็แบบเอออันนี้แอบดวงดีนะเออแอบดวงดีนิดนึง ต่อมาครับผมเราจะเอา ในส่วนของ Strike Freedom เนี่ย ทำการยิง ใส่ตัวหลังครับ skill อี เอ็กซ์ อ่า เนี่ยพอเราแปะ debuff มันก็จะแบบ ดี พี เอส เรารุนแรงไง damage แบบจำว้าวอ่ะจังหวะนี้ครับผมเราต้องเอา ในส่วนของ Freedom ครับเดินเข้ามาแปะ debuff ใส่กาโต้ครับ จี พี ศูนย์สอง เดินเข้ามาตรงนี้นะนี่ตรงนี้ให้ดู ตรงนี้ครับผมตรงนี้นะตรงนี้นะ ปึ๊บ ให้ทุกคนช่วยกันยิงครับแปะ debuff ช่วยกัน อืมคือการมี support สอง สอง support อะ แต่ว่าช่วยยิงสองทีมันมีประโยชน์นะครับในเกมเกมนี้ อ่ะเราแปะ debuff ไปแล้วช่วยยิงต่อให้มันจะแปะ debuff ซ้ำซ้อนแต่มันก็คือการทำ damage หมื่นสองหมื่นก็ช่วยได้เยอะครับหมื่นสองหมื่นช่วยแบบช่วยได้เยอะมากๆเลยแหละอ้าวเราเดินไปไกลๆครับ ยิ่งเดินไปไกลๆ damage เราก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับด้วย skill ของ ซี เอ็กซ์ Strike Freedom อ่ะเราสามารถเล็งเป้าหมายเลย เราฆ่ากาโต้เลยครับผม ตายไปซะ นายทำให้พี่โคของเราโดนบทโดนนวดยับ แถมนีน่าก็มาช่วยตอนท้ายๆออกไป จังหวะนี้เรายิงตัวสุดท้ายครับ คือถ้าเราฆ่าตายได้ถือว่าดีนะอ่ะผมจะบอกทริคอีกหนึ่งอย่างก่อน คือมันจะมีปัญหาสำหรับคนที่ไม่ได้มีดาว เอส เอฟ เยอะ แล้วคุณฆ่าตัวนี้ไม่ตายนะ พอคุณฆ่าตัวนี้ไม่ตาย ไอ้ turn ต่อไปอ่ะ ทุกตัวจะมารุมตีวิงซีโร่เพราะวิงซีโร่เลือดเหลือน้อย ตอนนี้ เอ ไอ มันปรับเปลี่ยนนะครับ เอ ไอ ที่เป็นเอ่อ Expert สี่ กับ ห้า มันจะมาตีตัวเลือดน้อยที่สุด เออ เอ ไอ ฉลาดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะรุมตีวิงซีโร่จนตาย คือถ้าสมมติ สี่ ตัวมารุมตีเนี่ยมันก็ไม่ตายหรอกครับ เพราะว่าเรามีการ์ดสองทีใช่ไหมแต่อีก สอง ตัวมาตีเราก็ไม่ตายเพราะวิงซีโร่แต่ถ้าสมมติตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเราฆ่ามันไม่ตายมันมาตีวิงซีโร่เราตาย แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่ผมอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าวิงซีโร่ตายแล้วมันจะไม่มีผลอะไร อาจจะมีผลในเรื่องของ damage นิดหน่อย แต่ถ้า เอส เอฟ คุณแรงมันก็จะช่วยได้ รวมถึงการแปะ debuff ต่างๆ อธิบายไว้ก่อน เดี๋ยวบางคนเอ้ยทำไมตรงนี้ไม่ตายนะติดตรงนี้อ่ะโอเคผมอธิบายล่วงหน้าไว้เลย ครับจะได้เห็นภาพ อ่ะอันนี้เราก็เอาสไตล์ Freedom ยิงไป ไปสะโดม อ่ะเราก็จะเหลือสี่ตัวใช่ไหม มาทางด้านซ้ายครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เราเดินถอยออกมาก่อนเพื่อรอตั้งรับครับผม เออ รอตั้งรับอย่างเดียวเลย เดินมา เดินมาฝั่งนี้หมดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของบาบาทอสครับ กด buff ครับผม Force Guard ครับ เดินเข้ามาตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ดูระยะด้วย รวมถึง Gundam X Divider ครับ เดินมาตรงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวอีกฝ่ายจะเดินเข้ามาครับ อ่าอันนี้เราก็รับปกติเลยครับ แล้วก็ยิง ฝ่ายเดินมาเราก็รับ ปึ๊บแล้วก็ยิงสวน แต่ debuff ไป อ่ารับ damage แทน ยิงสวน ปึ้ง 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 เนี่ยคุณเห็นไหม ถ้าสมมติว่าสมมตินะ คุณไม่ได้ฆ่าตัวสุดท้ายตายอ่ะ คุณจะโดนไอ้ตัวสุดท้ายตีแล้ววิงซีโร่ตาย เนี่ยที่ผมจะให้เห็นภาพตรงนั้น แต่ว่าถ้าตายมันมีวิธีแก้หน้างานอยู่หลายวิธีครับ อ่ะ พอถึงจุดจุดนี้นะ ถึงจุดจุดนี้ดูดีๆนะครับ ดูระยะดีๆ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือเราต้องฆ่าอีกฝ่าย อ่า เราต้องฆ่าตัวข้างบนก่อนนะครับ นี่ เราฆ่าตัวข้างบนตัวนี้นะ เอา Strike Freedom ยิงครับ ปึ้ง เพราะว่าตัวข้างบนเนี่ยโดนแปะ debuff ดู แปะ beam ไป แล้วคุณเดินมาสุดตรงแถวๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เออ อ่ะช่วยยิงครับ เพราะเราเดี๋ยวเราจะเพราะว่าด้วยความที่ Strike Freedom มี Chain Step สามครั้งครับเดี๋ยวเราจะไปตรงท้ายๆตรงนี้เพื่อจะไปช่วยยิงครับ อ่าเราจะยิงตัวนี้ให้ตายนะ เออยิงตัวนี้ให้ตายเนี่ยแต่ว่าก่อนที่เราจะยิงให้ตายเนี่ย เราต้องเอา อะไรไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวซาคูสองเราก็ต้องเข้าไปลุยแหละแต่ว่าจุดเนี้ยเราต้องยิงก่อน เรายิงไม่ตายก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่มี Chain Step แล้วไงเราก็ยิงยิงไปเลยครับ อ่ะยิงไปเลย Perfect Strike ปึ้ง จังหวะนี้เราสามารถเอาซาคูสองมายิงตัวโดมได้ครับ นี่ จริงๆเอาตัวอื่นมาเล่นก็ได้นะไม่ต้องเป็นซาคูสองแต่เอามาแบบเท่ๆไง skill มันเท่อะ จังหวะนี้ครับเราสามารถยิง ใส่บอสได้เลยนะครับยิงบอสก่อนเพื่อลดเลือดบอสสักนิดก่อนแต่เรามีหลบไงเรามีหลบอยู่ ยิงไป อย่างน้อยลดเลือดบอสไปก่อนครับ หกหมื่นก็เอา ห้าหมื่นก็เอาอะไรก็เอาหมดอะตอนนี้ อ่าเหลือฝั่งนี้แหละที่จะเป็นปัญหานะครับหลายๆคนสิ่งแรกเลยก็คือเราเดินมา เราเก็บอีกฝ่ายได้ไหม ช่วยกันยิงครับผม เอ้าเราไม่ได้แปะ debuff ปะ เดี๋ยวเราเก็บฮิวเอาไว้ก่อนครับ อ้าวเลฟเฟมฮิว ข้างบนเนี่ย เราจะแปะ debuff เราสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ไหม ไม่ได้ แปะ debuff ไปก่อน บางคน damage เอ้ย damage จะไม่พอเอานะครับ ต้องระวังด้วย อ่ะ พี่ดอมเดินไป ปึ๊บ ตรงนี้เราสามารถเอา Red Flame มา kill อีกฝ่ายได้ เพื่อจะให้ Red Flame เนี่ยเดินเข้าไปใกล้ช่วยเพื่อนได้นะครับนี่เดินเข้าไปตัวแถวๆนี้ เข้าไป วาทอสครับ กดปั๊บครับผม รอรับ damage ช่วยเพื่อนครับ รวมถึง Gundam X Divider ด้วย ปึ๊บอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้ปลอดภัยกว่า ฟรีดอมรอยิงช่วยครับ โอ้ เรายิงไม่ถึงเว้ย อันนี้เราสามารถเพิ่มระยะได้นะ แล้วเราแปะ debuff บอสครับ แปะไปก่อน มันต้องมายิงเรา ปึ้ง กันดั้มวิงเดินเข้ามา อีกฝ่ายตีใคร โอ้ อีกฝ่ายตีกันดั้มวิงเราอะ เดินเข้ามาตีกันดั้มวิงกันรัวๆไป เราก็แปะ debuff รัวๆเหมือนกัน เอาเขามาตีท่านชาว่ะ ท่านชาสวนท่านชาสวน เอื้อบาบาทอสเราตายนะเนี่ย แต่ว่าเราได้สวนไง ไปเยี่ยงเจ็ดหมื่นสามถ้า อี ซี เอ็ก แบบศูนย์ดาวแรงกว่านี้ป่ะวะต้องรอดู เอื้อชาเราตาย อันนี้เรายิงสวนได้เลยครับนี่ยิงสวนไป ฝ่ายยิงเรามาเฮ้ยเราหลบไปทีนึงด้วยโอ้โหอันนี้แอบดวงดีนะอันนี้ผมว่าแอบดวงดีแต่จริงๆถ้าเราโดนตีเลือดเราก็เหลือประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมจะเหลือประมาณนั้น จังหวะนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เออ เราแปะ debuff ได้ไหม ได้ debuff ช่วยกันครับ อุ้ยโดนตีเจ็บ โดนตีเจ็บมาก เอส เอฟ ครับกด buff ครับผมแต่จริงๆเราสามารถกดรีพลังงานให้กับ เอส เอส ก่อนได้นะรีพลังงานไป เสร็จปุ๊บเรายิงครับเราจะยิงตัวไหนก็ได้ถ้าเราแบบตัวไหนชัวร์ๆเราเก็บได้เราเก็บได้เลยครับ อืม อ่าเราอาจจะเก็บตัวใกล้ๆสุดก่อนตัวนี้ปึ้ง ก็ต้องดูเรื่อง ดี พี เอส ดีๆนะครับกะระยะดีๆด้วย อ่า โอ้ ไม่ได้แฮะเราต้องกดหยุด ช่วยทำ damage ไป อู้ยอู้ย วิงซีโร่นี่รอเลย ฮิวก่อนครับฮิวสักหน่อยก็ได้ วิงซีโร่เดินมาในระยะครับเดี๋ยวรอยิงแอเรียลเดินมา จริงๆเราผ่านแล้วแหละไม่น่ามีอะไรละ ที่เหลือก็ให้ เอส เอฟ ทำ damage ได้เลย อึ้ง อันนี้ก็เรียบร้อยไหมยังไม่เรียบร้อยเว้ย เฮ้ยมันยังไม่ตายเว้ย damage ใส่ฝ่ายไปก่อน ปึ้ง โอ้มันยิงเราอะ ไปทำ damage ไปจริงๆผมเดินพลาดไปหน่อยนะ จริงเราควรจะแปะ debuff ด้วยอะ เราไม่ได้แปะ debuff อีกฝ่ายเลยอะ อ่าแต่อีกฝ่ายตายพอดีครับ แต่จริงๆอ่ะคือผมเดินพลาดเยอะด้วยนะ ตรงท้ายๆเนี่ยต้องบอกว่าผมมีพลิกแพลงจากในคลิปด้วย อืม ผมเดินพลาดตรงท้ายแต่แต่ผมแนะนำว่าตอนช่วงท้ายเนี่ย คุณอาจจะต้องมาแปะ debuff หลาย ๆ ตัวนะ ไม่ใช่แบบเอาฟรีดอมไปเดินแบบผมเมื่อกี้ จริงๆฟรีดอมไม่ควรจะเดินตรงนี้นะครับ คุณจะเดินเข้าเข้าไปหน่อย เออ ผมเล่นพลาดไปเองจังหวะนี้ อ่าดูดิโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอา damage หนึ่งทียิง ปัง ก็จะประมาณนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หวังว่าคลิป Expert สี่ นะครับ Eternal Road Expert สี่ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS Channel ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ